สวัสดีค่ะ หนูมานั่งรอแม่เหรอคะ หนูมานั่งรอแม่เหรอคะลูก หืม กูเกิล มานั่งรอแม่เหรอ หนูจะไปไหนคะ ฮะ กันจะไปไหนคะ มานั่งรอแม่แต่งตัวเหรอ อ๋อ คนสวย คนสวย พี่โดรออยู่ข้างล่างอะลูก พี่โดรออยู่ข้างล่างอะโอเคค่ะ รู้แล้วค่ะ หนูมานั่งรอแม่ค่ะ คนเก่ง เก่งจังเลย ไปข้างล่างไหม จะไปข้างล่างไหมคะ พี่โดรอหนูอยู่ข้างล่างอะลูกฮะ ไหนขามือกัน ขามือกัน ขามือไม่ได้นะคะ ขามือไม่ได้นะคะ โอเคอะ ลูบหัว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  ฝากกดติดตาม Google ด้วยนะคะ วันนี้ Google ไปก่อนค่ะ วันนี้ Google มานั่งรอแม่นะคะ